ไปดูบรรยากาศที่ตลาดเยาวราชกันเมื่อวานนี้นะคะ ทีมข่าวของเราเนี่ยลงพื้นที่ไปเลย ไปดูเรื่องของบรรยากาศการจับจ่ายเลือกซื้อสินค้าของประชาชนในวันจ่ายในช่วงเทศกาลสารทจีนที่ย่านเยาวราช โดยพบว่าบรรยากาศเนี่ยก็เป็นไปอย่างคึกคักค่ะ มีคนไทยเชื้อสายจีนเดินทางไปเลือกซื้อของไหว้กันอย่างต่อเนื่อง จากการสอบถามพ่อค้าบางรายบอกว่าปีนี้เนี่ยจริงๆก็คึกคักกว่าปีที่ผ่านมานะคะ เนื่องจากอาจจะตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ด้วย โดยราคาขายเท่ากับปีที่ผ่านมาไปดูเรื่องของราคาไก่บ้านค่ะ ตัวละ 600 บาทนะคะ ราคาไก่เนื้อเนี่ยตัวละ 350 บาท แล้วก็เป็ดตัวละ 450 บาท ซึ่งก็มีประชาชนค่ะมาซื้อสินค้าตามปกติ ขณะเดียวกันผู้ที่มาเลือกซื้อเป็ดไก่กลับไปไหว้นั้น 1 ครอบครัวเนี่ยจะอยู่ที่ 1-2 ชุด คือสมัยก่อนอาจจะ 3-4 ชุดก็ได้ หรือว่าบางครอบครัวเนี่ยอย่างต่ำก็ 2 ชุด แต่ปัจจุบันเนี่ยครอบครัวใหญ่ก็ใช้ชุดเดียวเลยนะคะ ก็จะลดลงหน่อย หากเป็นบริษัทห้างร้านหรือว่าโรงงานอยู่ที่ 9-10 ชุดต่อเจ้า ไปดูทางด้านร้านขายขนม อันนี้ร้านขายขนมเนี่ยบอกว่าบรรยากาศปีนี้ใกล้เคียงกับปีที่แล้ว แล้วก็ด้วยเหลือปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะคะ หลายครอบครัวก็ไหว้บรรพบุรุษกันน้อยลง บางครอบครัวก็ไหว้พอเป็นพิธี ทางร้านเนี่ยก็เลยจำเป็นต้องลดปริมาณการสั่งของลงตามไปด้วยสำหรับราคาขนมเข่งนะคะอยู่ที่คู่ละ 35-40 บาท ขนมเทียนเนี่ยลูกละ 10 บาท ขนมถ้วยฟูราคาเริ่มต้นเนี่ย40 บาท มาดูทางฝากฝั่งร้านขายผลไม้ อันนี้เสียงกลับมานะ คือเขาบอกว่าปีนี้ค่อนข้างเงียบเหงา คือ2 ร้านที่ผ่านมาเนี่ยร้านขายไก่เนี่ยบอกว่าปีนี้ก็คึกคักอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนร้านขายขนมบอกว่าจริงๆก็คึกคักแต่ว่าสั่งปริมาณขนมน้อยลงเพราะว่ากังวล แต่ร้านขายผลไม้บอกว่า ค่อนข้างเงียบเหงา ผลไม้หลายชนิดเนี่ยราคาถูกกว่าปีที่แล้ว
อืม
แต่คนซื้อกลับน้อยลงนะคะ ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะลูกค้าสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ก็ได้อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตนะ โดยปีนี้ศาสตร์จีนค่ะตรงกับวันนี้แหละค่ะ ซึ่งเป็นประเพณีที่ลูกหลานชาวจีนจะแสดงความกตัญญูโดยจะทำพิธีไหว้บรรพบุรุษและผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ก็จะมีการจัดเตรียมเรื่องของอาหารผลไม้และของเซ่นไหว้ต่างๆ เพื่อแสดงความเคารพและก็ระลึกถึงบรรพบุรุษนั่นเองอะไปฟังเสียงค่ะ
ก็น่าจะขายดีอยู่ปีนี้ครับก็ผู้คนก็ไม่ได้เงียบนะครับก็เดินอยู่เรื่อยๆครับมาเป็นช่วงๆครับ
คิดว่าจะคึกคักทั้งวันตลอดวันนี้เลยไหมคะ
น่าจะถึงเย็นเลยครับโดยเฉพาะวันจ่ายแล้วก็อาจจะยาวไปถึงพรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้เช้าวันไหว้ครับ
แล้วราคาเป็ดและไก่ร้านพี่นี่คือมันเท่ากับปีที่ผ่านมา
ราคาเดิมเลยครับราคาเดียวเลยครับเหมือนกัน
แล้วขายดีเหมือนปีที่แล้วหรือว่ายังไงไหม
ปีนี้รู้สึกจะคึกคักกว่าปีที่แล้วนะครับ คนจะเยอะกว่าคนเดินเยอะกว่าด้วยผมคิดว่าปีที่แล้วมันชนกับวันธรรมดาแต่ปีนี้มันติดเสาร์อาทิตย์คนก็เดินเยอะครับ
แล้วส่วนใหญ่ครอบครัวหนึ่งนี่เขาซื้อกันเยอะไหมคะพี่
ก็ อย่าเฉลี่ยแล้วก็ไก่ตัวเป็ดตัวหมูปลาอะไรเงี้ยครับครับถ้าเป็นพวกที่ไหว้เป็นพวกโรงงานเป็นอะไรเงี้ยเขาจะซื้อเยอะหน่อยบางทีก็เป็ด10ไก่10แล้วแต่เจ้าครับ
ใกล้เคียงกับปีที่แล้วแต่ว่าน้อยลงไปนิดนึงเพราะว่าเราสั่งของเหมือนกับเรากลัวว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีก็เลยสั่ง drop ลงไปนิดนึง ก็จะใกล้เคียง ต่างกัน
ส่วนใหญ่เขานิยมซื้อขนมแบบยังไงบ้าง
ก็ขนมถ้วยฟู ก็เป็นประเพณี
ขึ้นไหม
ก็ดึงดูดความสนใจได้ครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งแปลกใหม่เขาเพิ่งคิดมาเมื่อปี2ปีนี้เอง
ราคายังไงบ้างคะพี่
ก็อย่างคู่นี้ก็จะประมาณอยู่170คู่ใหญ่ แล้วก็ถ้าตัวปลาเดี่ยวตัวหนึ่งก็จะ40คู่ปลาคู่ก็จะเป็น80
แล้วราคานี่เท่ากับปีที่แล้วไหมคะ
เท่าครับ ไม่ได้ขึ้นเลย